เป็นเคสของโรคความดันโลหิตสูงเรื้อรังนะคะ ก็คือเคสของคุณแม่นี้เองค่ะ คุณแม่นี้เนี่ยปีนี้ก็อายุ
โอ้
แปดสิบหก ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นความดันมาเกิน
ค่ะ
สามสิบ ปีอะที่ผ่านมาก็คือต้องกินยาตลอดเลย ทีนี้ค่ะ ตอนที่เวลาอยู่บ้านเนี่ยวัดความดัน ก็เรียกว่ายาคุมอยู่ ก็คือความดันไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ หรอกนะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แม่ไปโรงพยาบาลปุ๊บ ความดันแม่จะขึ้นสูงแบบปี๊ดเลยอะเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ทุกครั้งบางครั้ง สองร้อย
โอ้
ด้วย คือมันอันตรายมาก
ค่ะ
มันอันตรายต่ออวัยวะที่อาจจะได้รับความเสียหายได้เลย เพราะว่าหลอดเลือดจะแตก ทีนี้เนี่ยถามว่าไปโรงพยาบาลแล้วเจอแบบนั้นน่ะ คุณพยาบาลก็จะต้องให้นั่งพักก่อนถูกไหม แต่ความดันก็ไม่ค่อยจะลงค่ะ ลงก็ลงนิดหน่อยอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยถึงกับที่แบบพยาบาลบอกว่าให้คุณแม่ไปพักที่ห้องฉุกเฉินก่อน ไปนอนในห้องฉุกเฉินรอเลยค่ะ
อืม
แล้วก็กินยาลดความดันเป็นประมาณนั้น แล้วทีนี้หลังจากที่นี่ก็ดูแลคุณแม่ด้วยการให้ทาน HRT นะคะ ก็ค่อยๆดีขึ้น เวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ความดันก็ลงมาเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ จนวันนี้นี่แหละ พอไปถึงโรงพยาบาลวัดเนี่ยครั้งแรกครั้งเดียวเลยได้ความดันมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ ตัวบนตัวล่าง สี่สิบห้า คือกลายเป็นแม่กลับมาเป็นความดันปกติอ่ะ
โอ้
คือถามว่าความดันที่สูงขนาดนั้นมา
อืม
สามสิบ กว่าปีค่ะ แล้วลงมาอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ อันเนี้ย ถึงแม้ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ กว่านะ แบบนี้ถือว่าปกติแล้ว ซึ่งเราโอเคมากๆอ่ะ กับการที่ให้คุณแม่ทาน HRT วันละหนึ่งซอง ตอนนี้มาเจ็ดกล่องแล้วค่ะแล้วความดันก็แม่ก็ดีขึ้นมาแบบนี้จนวันนี้ถือว่าความดันเขาปกติแล้วก็ดีใจมากแม่เองก็ดีใจ
อ๋อค่ะ
คือ HRT ของเราเนี่ยค่ะ ไว้ใจได้มากๆเลยเรื่องของสมดุลความดันไขมันนะคะ แล้วก็ช่วยที่จะดูแลระบบหัวใจและหลอดเลือด เรียกว่าคุ้มค่ามากๆค่ะสำหรับคนที่เรารัก
เยี่ยมเลยนะคะคุณแม่อายุแปดสิบหกปีแล้วนะคะความดันจากแบบร้อยสี่สิบคือถ้าไปโรงพยาบาลถ้าเราเทียบที่โรงพยาบาลก็คือจะร้อยแปดสิบใช่ไหมคะลงมาร้อยสามสิบ
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือคุณแม่มีภาวะเขาเรียกว่า
อ๋อ
White coat Hypertension ไปโรงพยาบาลทีไรสูงปี๊ดทุกทีค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ค่อยจะลงด้วย
ได้
แต่วันนี้คือวัดครั้งแรกคือไม่ต้องอะไรเลย หนึ่งร้อยสามสิบหก
ค่ะ โอเคแล้วคุณหมออย่างนี้คุณหมอลดยาให้ไหมคะ
เอ่อปกติคุณแม่ก็จะทานประมาณวันละหนึ่งเม็ดอยู่แล้วค่ะ แต่เนื่องจากว่าพอเขาเป็น
อืม
White coat Hypertension เนี่ย พอไปโรงพยาบาลทีไรเขาจะสูงทุกครั้งเลย
อ๋องี้ถ้าเกิดว่าความดันคงที่ยาวๆนี้ก็มีโอกาสที่จะงดยาได้เหมือนกันนะคะเนี่ยลอง
ใช่ค่ะ
รอบหน้ารอบหน้านะคะลุ้นลุ้นให้คุณแม่แบบว่าไม่ไม่ได้ทานยานะ
<laughs> ลดปริมาณยาเนาะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าคือ
ได้
HRT ของเรานี่บางท่านจะเร็วมากจริงๆนะคะบางท่านก็อาจจะใช้เวลาบ้างของคุณแม่คืออายุแปดสิบหกปีแล้วก็ทาน HRT นะคะ ฮาร์ท ของเราเนี่ยวันละหนึ่งซองใช่ไหมคะก็รวมแล้วคือเจ็ดกล่องนะคะประมาณเจ็ดเดือนเยี่ยมมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณนิมากๆเลยนะคะสำหรับเคสของคุณแม่นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รู้สึกว่าทางบ้านนะคะเอ่อญาติเราเนาะมีปัญหาเรื่องความดันสูงนะคะ
ตอนนี้มาถึง ใช่เจ็ด
HRT หรือว่า ฮาร์ท ก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณนิมากๆเลยค่ะสำหรับเคสคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.